มื้อนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มเป็ดนะครับ พาเบิ่งอาชีพการเลี้ยงเป็ดสร้างรายได้นะครับ เป็ดเอียงก็พอทางหลังเฮานี่
เป็ดบาบารี่ครับ
เลี้ยงหลายมาได้ครับพ่ออยู่ในเวิ้งเฮาเนี่ย
160 ตัวนี่แหละครับที่เดี๋ยวนะเป็ดบาบารี่
มันเลี้ยงยากต่างจากเป็ดอันนำบ้านเฮาบ่
มันบ่ยากปานใดเด้ครับก็บ่ถือว่าต่างดอกครับหัวอาหารกันช่วงแรกเขาก็ให้พวก 21% ขึ้นไปนั่นแหละไกลประมาณ2
ครับ
เดือนกว่าๆเขาก็จังเริ่มผสมทำรวมนี่แหละให้มันกินนะ
เดือนหนึ่งมันกินหลายบ่พ่อ
ผมว่าที่ตกประมาณโตละขีดอยู่นี่มันก็มีตั้งแต่ให้หัวอาหารกับห้ำตั้งแต่เก่าหญ้าพวกหญ้าคนมีหยังก็เอามาย้อนมาให้มันกิน
อันนี้ก็เป็นโซนของโรงเรือนนะครับเนาะ
แม่นเขาก็เฮ็ดคล้ายๆว่าเฮ็ดให้มันใกล้น้ำเพราะว่ายามนั้นมันกินเรียบร้อยแล้วมันสิลงไปหากินน้ำซั่นเด้ถ้ามันกินแล้วมันไปลงไปเล่นน้ำมันสะอาดผู้มาซื้อเขาก็สิว่าเออเป็ดเฮาคือสะอาดดีแท้มันบ่เคยไปเล่นน้ำขี้ตมเด้เป็ดนี่เลี้ยงง่ายกว่าไก่งวงเกียร์เท่เดียวเราก็ไปมันอยู่จังซี่แล้วนะ
ครับ ครับ เออ ครับ จักเดือนบ่เนี่ยเราจั่งสิเอาไปขายได้
ถ้าขายแท้ๆนี่ผมที่กำหนดของผมประมาณ100มื้อขึ้นผมยังขายถ้าเบิ่งนี่พวกมันสิหน้าแดงขายง่ายครับตั้งแต่บ่ทันได้ฮอดมื้อนี่อันหัวเป็ดเนี่ยเบิดแล้วเนี่ยตั้งแต่เป็ดบ่ทันได้ตายพุ่นเขาโทรสั่งเลย
ซุมนี้ถูกจองไปหมดแล้ว
แม่นครับถูกจองไว้แล้วอันหัวกับอันหัวกับตูดถ้าขายให้แฟนน่ะขายกิโลละ80
ป๊าด
บาทถ้าชาวบ้านมาซื้อตัว2ตัวนี่ก็ขายกิโลละ100ขายให้แฟนอย่างเดียวก็ได้อาทิตย์ละ 2,000 กว่าเกือบ 3,000 อยู่
รายได้ประมาณจักบาทพ่อเลี้ยงเป็ด100กว่าตัวเนี่ย
ก็สิบ่ได้อยู่ตกเป็นหมื่นกว่าบาทอยู่ติขายแม่ก็ของบ่ได้ขายผู้อื่นนั่นมันก็มาจับซอยกันเฮ็ดซอยเขาพร้อม